จะเอามันไว้ทำไมอีกระต่วยเหรอ หนูมีเหตุผลนะพี่ ไม่ใช่หนูอยากไว้ชีวิตหรืออะไรหรอก พี่คิดดูว่าชีวิตหนูที่อยู่สองแม่ลูกจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าทำอะไรไป หนูอยู่กับสดิ้งสองคนน่ะ แล้วข้างบ้านข้างเคียงเป็นอย่างนี้ หนูกับลูกจะอยู่ยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งได้ยินที่กระต่วยมันมันพูดถึงไหมว่า เอ่อ มี เอฟ ซี มันจ้างให้ข้างบ้านเอาเอาอะไรมาขวางไม่ให้หนูถอยรถอ่ะ คืออีกระต่วยอยู่ฝั่งทางนี้ แล้วข้างบ้านก็เป็นพี่น้องผัวมันอยู่ฝั่งทางนี้ คือสองบ้าน บ้านหนูอยู่ตรงกลางนะ แล้วพี่คิดดูนะขนาดอีกระต่วยมันมันบอกว่า เอฟ ซี มันอะเอาเงินให้ไปจ้างบ้านนู้นให้เอาอะไรมาขวางไม่ให้หนูจอดรถไม่ให้ เอฟ ซี หนูจอดรถ แล้วตอนนี้แม่สาอยู่กับพี่ดิ้งสองคนนะเอาจริงๆหนูไม่อยากใช้อาวุธอะเอาจริงๆหนูพูดตรงๆเลยนะหนูพูดตรงๆเลยนะหนูไม่อยากทำอะไรรุนแรงทิชชู่พวกนี้เถื่อนนะพวกนี้เถื่อนถอย พอเราใช้กฎหมาย พอเราใช้กฎหมายดูแลตัวเองใช้กฎหมายปกป้องตัวเองนะความไม่พอใจของมันมันจะแสดงความเถื่อนจะแสดงความถอยออกมาโดยการใช้กำลังพวกมันไม่มีสมองพี่ถ้าพวกมันมีสมองพวกมันจะไม่ทำแบบนี้นะถ้าสู้กันด้วยกฎหมายถ้าสู้กันด้วยสมองอะหนูไม่กลัวนะแล้วการทำอะไรแบบนั้นทำให้ชีวิตหนูกับลูกอะตกอยู่ในอันตรายอันนี้พูดตามตรงนะไม่ใช่ไม่โกรธไม่ใช่ไม่เกลียดใครก็มีความโกรธเป็นใครก็มีความเกลียดเป็นแต่ขอคิดเยอะๆนะอีกระต่วยนั่งด่าอีกระต่วยมีผัวนะแล้วผัวอีกระต่วยผ่านอะไรมาบ้างไอ้ขนมปี๊บอะไม่ใช่ว่าหนูกลัวจนไม่อยากทำอะไรแต่ไม่อยากเอาชีวิตตัวเองไปไปเสี่ยงกับอะไรที่มันไม่สมควรสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้ก็คือลูกเหล็กแล้วหนูไม่อยากทำแต่ถ้าบังคับจริงๆมันก็จำเป็นนะนะอย่าบังคับแล้วกันไม่มีใครที่โกรธไม่เป็นหรอกพี่แต่ความอดทนของคนเราที่ถูกสั่งสอนมาว่าให้อดทนอ่ะมันก็มีมีไว้ให้ปฏิบัติอยู่ก็อย่าอย่าให้หมดแล้วกันอย่าล้ำเส้นกันให้มากอ่ะเอาจริงๆหนูไม่อยากทำอะไรผิดๆคนพวกนี้ถ้าใช้กฎหมายกับมันแล้วมันใช้กำลังกับหนูดูพวกมันไม่มีสมองนะอืมหัวเราะ